แปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี ให้รักมากเท่าไรอ้าวก็ยัง
ร้องไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวจะให้ท่อนฮุกเธอ
เออ
ยังเป็นได้
แรงๆอีก
ตั้งแต่พบกันวันนั้น
ใส่หัวแรง
ใครจะรู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ โอ้ย เธอเติมเต็มสิ่งดี
ทุกวันที่มี
ๆกลายเป็นวันที่มีความหมาย
ๆไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้แจ้
ร้องไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวขอใส่หมวกนิดนึงนะ
มันนานสักเพียงไหน
จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป
เธอได้รู้ใจ
ยิ่งรักเธอหมดใจ
ใจอยู่ตรงไหนคะ นี่ค่ะต้องได้อย่างนี้เลย
เดี๋ยวเด้งแรงค่ะเดี๋ยวเด้งแรง เบาๆ จะนอนค่ะ
ไม่หรอกตอนนี้ขอร้องแล้ว
ถ้าโค้มอีกทีนะเธอกับฉันวิ่งออกมา เจอกันที่รถลง
บ๊ายบาย จะเหมือนเดิมเลยสักวัน อีสังสรรค์ชวนให้ลองดูอยู่เรื่อยไปนี่ฉันร้องเพลงที่ได้ตังค์100นะคะวันนี้ มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที อ่ะ
ถั่วงาถั่วงา
แรงอีกค่ะ
อย่าโยกเลยค่ะ
พอแล้วคุณเหนื่อยอีปุ๊บ